สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับผมมาส่งงานนะครับ เป็นปลายผ่าปลายยังไม่เสร็จนะปลายยังไม่ได้พ่นสีนะครับผม ปลายผ่าหมกนะครับเสียงนุ่มนะฮะ แล้วก็เป็นคอเดิมไทเทเนียมนะครับของ Wave 125i ตัวใหม่นะครับ ก็ จากที่เมื่อวานนี้ได้ลงคลิปปลาย ตัวปลายผ่าไปนะฮะก็วันนี้เดี๋ยวมาติดเครื่องให้ฟังนะครับแล้วก็มารีวิวอะไรส่วนต่างๆนานานะครับผมผมขออนุญาตนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับขออนุญาตลูกค้าขอมาเอาท่อเอาปลายท่อกับคอท่อเนี่ยมารีวิวนะครับ คืออาจจะมี รอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆนะครับตอนนี้ใส่ไปเพราะว่า หนึ่งมันต้องใส่หน้าแปลนนะครับ ยึดตรงนั้นนะครับผม มันก็เลยอาจจะมีการขูดสีออกนิดนึงแต่ว่าไม่ได้แบบเป็นอะไรที่น่าเกลียดนะครับผม ก็ จะขอรีวิวแล้วกันนะครับผมขออนุญาตเนาะลูกค้านะครับที่สั่งชุดนี้ไปอ่ะ ฟังเสียงก่อนแล้วกันรอบเดินเบาจัดไป นะครับปลายผ่านะครับผมเสียงนุ่ม นะฮะ ครับผมดูตะแกรงครับดูตะแกรง ดูตะแกรงครับนะชัดเจนนะ อันนี้เสียงรอบเดินเบา นะครับ ลองเบิ้ลดูอันนี้รอบเดินเบานะลองเบิ้ลนะ พอก่อน อันนี้ผ่าหมกนะครับ เสียงนุ่มนะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกก่อนคุณสมบัติของมันเนี่ยก็คือ เวลาเราติดเครื่องเนี่ย รอบเดินเบาเนี่ยเสียงมันจะ คล้ายๆกับรถเดิมเลยนะครับจะไม่มีการกระแทกกระทันใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตาม step นะครับบอกแล้วตาม step ของทางร้านนะครับผมก็ผมได้ คือบางที่เนี่ยอาจจะแบบเวลาติดเครื่องเนี่ยอาจจะมาเป็นลูกเลยอาจจะแบบกระแทกกระแทกเลยคือมันมีข้อเสียก็คือว่าเวลา เรารถหมกเงี้ยหรือว่าทำเครื่องมาแต่ไม่ได้ทำภายนอกอะไรเลยเงี้ยมันจะมีข้อเสียว่าเนี่ยรถทำเครื่องมาใช่ไหมตำรวจรู้อะไรเงี้ยว่ารถแต่งอะไรเงี้ย ก็ มัน ก็เดี๋ยว ให้ลูกค้ารีวิวกลับมาอีกทีแล้วกันว่าชอบหรือว่าเป็นยังไงเสียงเป็นยังไงถูกใจไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกค้าจะชอบหรือเปล่าแต่ว่า step ทางร้านจะเป็นแบบนี้เนาะส่วนในการเปิดคันเร่งหรือว่ากระแทกคันเร่งเนี่ย ในรอบปกตินะในขี่แบบว่าขี่ตามท้องถนนทั่วไปเนี่ยเสียงมันจะไม่กระแทก เสียงจะไม่ลั่นนะครับตาม step เนาะตาม step ของทางช่างนะครับผม จะไม่กระแทกนะครับผมและอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการใส่ด้วยคือลูกค้าบางที่เนี่ยเอาท่อไปใส่ผมก็แปลกใจว่าทำไมอ่ะผมทำตามสูตรผมทำตาม step ของผมเนี่ยแล้วทำไมเอาคอไปใส่เนี่ยมาติดนู่นติดนี่แล้วก็ request ก็มาว่าพี่ครับคอมันติดนะคอมันนู้นคอมันนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการใส่ด้วยนะครับผมนะ ก็ ยังไม่จบเรื่องปลายผ่าหมกนะครับ ก็ สรุปเลยแล้วกันนะครับผมก็รอบเดินเบานะครับในพันกว่าๆหรือว่าถึง 2,000 เนี่ยเรายังไม่ได้กระแทกคันเร่งมากนะครับผมเสียงจะนุ่มๆออกเป็นแบบเหมือนกับรถเดิมๆเลยอะนะครับผมเหมือนกับท่อเดิมอะครับผม แต่ในรอบที่สูงขึ้นไปประมาณ 5,000 ขึ้นไปประมาณนะครับประมาณ 5,000 ขึ้นไปเนี่ยเสียงจะเริ่มมาแล้วนะครับ สำหรับใครที่แบบว่า นะชอบนะแต่ว่า คือถ้าถามว่า พี่มันลั่นได้อีกไหมได้อันนี้คือยังอันนี้เป็น step ผ่าหมกนะครับคือลูกค้าเนี่ยบางที ผมก็เดี๋ยวให้ลูกค้ารีวิวมาด้วยว่าชอบไหมเสียงแบบนี้หรือว่าจะต้องการว่าจะดังอีกหรือว่าต้องการที่จะเบาลงมาอีกหรือว่ายังไงก็ request กลับมาได้เนาะรีวิวด้วยเดี๋ยวผมจะฝากเขารีวิวด้วยนะครับผมนะว่าเขาชอบไหมเสียงเป็นยังไงอะไรยังไงก็นะครับผมก็มาต่อกันด้วยเรื่องของคอไทเทเนียมนะครับคอตัวนี้เป็นคอเดิมนะครับขนาด1นิ้วนะฮะ ก็ ลูกค้าเขาสั่งมาเป็นชุดนะครับเขาให้หาปลายแท้ด้วยแล้วก็ให้ผ่าให้ด้วยแล้วก็ทำคอไทเทเนียมนะ ก็โอเค ผมให้ดูงานก่อนละกันนะครับผม ภาพอาจจะสั่นก็ขออภัยด้วยเนาะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการใส่นะครับ นะครับ แน่นอน step เดิมเดิมเดิมเลยฮะ ก็คือเดินมือนะครับผมนะเกล็ดปลานะครับเกล็ดสวยงามนะครับผม ก็ มันมีปัญหาที่ว่า ลูกค้าเขาสั่งคอไปแล้วแล้วทีเนี้ย เอาไปใส่แล้วทำไมมันติด ผมบอกกันเลยนะ ผมทำออกไปเนี่ยทุกคันเลยนะครับผมทำจากรถจริงเนี่ยอย่างเช่นคันนี้ก็คือทำจากรูปทรงนี้เลยทำวัดจากรถจริงๆนะครับดูเดี๋ยวผมให้ดูทรงจากเนี่ยนะครับ นะ โอเคครับบางร้านเนี่ยเขาอาจจะทำมาเป็นแบบของเขาเลย นะแต่ว่าของผมเนี่ยวัดจากรถจริงๆนะฮะ คือ มันมีกรณีที่ว่าลูกค้า สั่งคอไปแล้วเนี่ยแล้ว มันติดใส่แล้วมันติด นะ ผมก็อยากจะ บอกว่า ผมทำออกไปเนี่ยไม่มีติดแน่นอนไม่มีทางแน่นอน คือมันอยู่ที่หนึ่งช่างใส่ผิด ช่างใส่ผิดวิธี ช่างใส่ไม่ได้ดู ช่างขันน็อตไม่ได้ดู ขันน็อตไม่เท่ากัน ไม่ให้ balance ไม่อะไรเงี้ย มันจะมีนะครับ ส่วนแน่นอนมันจะมีติดแข็งติดพักเบรกติดคันเบรกอะไรมีแน่นอน แล้วผมจะมาสอนนะครับผมว่าวิธีการใส่ยังไงนะฮะ อันดับแรกเลยครับผมใส่คอก่อนนะฮะ ใส่คอก่อน ยังไม่ต้องใส่ปลายนะ อย่าเพิ่งปลายนี่ออกไปไกลก่อนนะฮะ ใส่คอก่อน ใส่คอเสร็จปุ๊บ ขันน็อต2ตัวด้านล่างนะครับผม นะ ขันน็อต2ตัวเนี่ยด้านล่างให้เท่าๆกันนะครับ ให้เท่าๆกัน ย้ำว่าให้เท่าๆกันนะ อย่าไปขันข้างใดข้างหนึ่งนะครับผม แล้วผมบอกก่อนนะเดี๋ยวดูให้ดูครับว่ามันไอ้ที่ผมใส่เนี่ยมันติดไหมนะ เดี๋ยว <laughs> ลูกค้าใส่เอาไปใส่ปุ๊บติดอีกอะไรเงี้ยผมให้ดูก่อน ผมคันสตาร์ทนะครับ ถ้ามองผิวเผินเนี่ยคิดว่าจะติดแน่นอน แต่ไม่ติดนะ ดู เพราะว่า ดูนะครับ ติดไหม ติดไหม นะครับ ไม่มีติดนะครับผม ให้ลงไปสุดเลยก็ได้เนี่ย นะครับ ไม่มีติดครับ ไม่มีการขูด ไม่มีการอะไรเท่านั้นนะครับ ดูด้านล่างครับ ติดไหมแข้งครับ ติดไหมนะครับ ติดไหม ตรงนี้ไม่ติดแล้วนะจุดหนึ่งนะครับ ตรงคันเบรกนะครับผม ไม่ติดนะ ตรงด้านบนแข้งนะครับ เหลือนะครับ ไม่มีติดนะครับผม เดี๋ยวให้ดูเต็มใดนะฮะ นี่ครับผม ห่างกันนะครับผม เป็นไง ครับผม มันไม่ได้อยู่ มันไม่ได้อยู่ที่ผมแน่นอนครับผม มันอยู่ที่การใส่นะครับ บางที่เนี่ย บางลูกค้าเนี่ย คือบางคนเนี่ย เอาไปให้ช่างใส่เงี้ย แล้วช่างเขาใส่มาไม่ดีนะฮะ แล้วมาโทษผมว่าพี่เดินคอไม่ดี มันติดนู่นติดนี่ มันเป็นไปไม่ได้ครับ อยู่หน้างานผมบอกก่อนนะ มันเป็นไปไม่ได้ว่าจะติด นะครับ ติดนู่นติดนี่ไม่มีครับผม เพราะว่าถ้ามันติดคือ ตอนงานดิบอะตอนนี้ผมทำงานดิบนะ ถ้ามันติดปุ๊บผมจะตัดส่วนนั้นแล้วก็ต่อทำใหม่นะ มันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยดูก็ได้ครับผมนี่ ผมทำมาขึ้นมาใหม่หมดเลยครับผมนะ นี่ นะ เห็นไหม นี่ครับผม ผมไม่หวงครับ ผมไม่หวงไทเทเนียมครับ ถ้าผมทำผิดเอง ผมยอมรับว่ามันผิดนะฮะ ก็คือผมจะตัดทิ้งทันทีนะฮะ โอเค นะ ถ้าจะมาโทษผมว่าพี่ทำมาไม่ดี พี่ ออกแบบมาไม่ดีไม่ได้นะครับ คือ หน้างานเนี่ยไม่มีทางติดแน่นอน ยังไม่จบ ขันน็อตยังไม่ต้องแน่นนะครับผมอันดับแรกเลยขันน็อตยังไม่ต้องแน่น ขันให้พอท่อมันอยู่ครับผมท่อให้ท่อมันอยู่กับที่ครับ เสร็จปุ๊บ อันดับที่2นะครับ ใส่ปลายนะครับ ปลายเนี่ยตรงนี้นะครับค่อยๆใส่เข้าไปนะฮะ ไม่ต้องกระแทก ไม่ต้องไปดัน ไม่ต้องไปยืด บางที่นะครับ มาโทษผมอีกแล้วนะฮะ พี่ทำไมคอมันหักง่ายจัง เอ้า คือผมอยากจะบอกนะ คอเนี่ยอยู่เฉยๆเนี่ย ถ้าไม่มีอะไรไปทำอะไรมันนะไม่มีทางหักแน่นอน ไม่มีทางหักแน่นอน 100% นะครับแต่ทีเนี้ยมันมีคนประเภทหนึ่งก็คือ ใส่ไม่ถูกแต่ก็ยังดันทุลังอ่ะจะใส่ นะครับ คือบางคนเนี่ย เฮ้ยท่อมันไม่ตรงว่ะงัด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 แปะหัก มาโทษผมแล้วพี่เชื่อมมาไม่ดีอ่ะ เอ้ยผมอยากจะบอกว่า ผมอะเชื่อมดีแต่ว่าคุณน่ะ ไปทำมันอะไรมันหรือเปล่า นะไม่ใช่ว่าผมเนี่ยเชื่อมไม่ดีถ้าผมเชื่อมไม่ดีอ่ะมันหักตั้งแต่ผมใส่แล้วถูกไหม ผมพูดเลยอ้าวถ้ามันจะหักเนี่ยมันหักตั้งแต่ตอนนี้ละถูกไหม ถ้ามันใส่ไม่ได้เดี๋ยวมันจะหักตั้งแต่ตอนนี้ละถูกไหม ถูกป่ะ แต่ทีเนี้ยมันต้องดูด้วยว่าหลายปัจจัยครับผมมันไม่ใช่ว่าช่างทำมาไม่ดีอย่างเดียวนะครับจะมาโทษผมคนเดียวไม่ได้ นะ คือคุณน่ะค่อยๆใส่ใจเย็นๆกับมันนะครับของมันแพงใจเย็นๆนะฮะไม่ต้องไปกระแทกกระทันมันนะครับ ค่อยๆบิดค่อยๆถ้ามันเนี่ยตรงนี้มันจะฝืดแน่นอนเพราะว่าผมทำออกมาให้มันฝืดนะ ค่อยๆบิดอย่าไปกระแทกมันอย่าเอาค้อนไปตีมันไม่ต้องค่อยๆเอามือเนี่ยบิดอย่างนี้เนี่ยบิดเนี่ยบิดอย่างนี้เนี่ยบิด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 ก็ค่อยให้มันเข้าไปแล้วก็น็อตมันสวมได้ก็ใส่ไปเลยจบไม่ต้องไปกระแทกไปต้องเอาค้อนไปตีมันเอานู่นไม่ต้องครับนะเพราะว่าผมออกแบบมาดีอยู่แล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวคลิปมันยาวเนาะใคร มีข้อสงสัยอะไรสนใจหรือว่าจะอยากจะ ส่งปลายมาผ่าหรือว่าอยากจะทำคอไทเทเนียมอะไรก็ได้นะครับ ก็ สนใจก็ทักเข้ามาในเพจ Tsar Bom Racing นะครับย้ำว่าเพจ Tsar Bom Racing นะครับพิมพ์ภาษาไทยก็เจอละนะก็ฝากผลงานด้วยนะครับผมใครผมที่ คนที่ติดตามผมอยู่ใน Channel YouTube หรือว่ากดไลค์ในเพจผมก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่เป็นกำลังใจให้เนาะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งงานเนาะเดี๋ยวปลายไปพ่นสีวันนี้พรุ่งนี้น่าจะส่งได้พรุ่งนี้น่าจะส่งนะเพราะว่าเป็นกำหนดครับนะเป็นกำหนดการของผมเป็น deadline ของผมละนะเพราะว่า ผมตกลงกับเขาแล้วนะครับว่าวันนี้ส่งนะครับโอเคครับผมก็ใครที่สนใจนะครับตามรายละเอียดนะครับผม คือ ถ้าอยากได้นะครับก็เม้นไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้เดี๋ยวผมมาตอบนะครับแต่ว่าอาจจะช้านิดนึงเพราะว่าทาง YouTube มันไม่ค่อยแจ้งเตือนเท่าไหร่นะครับ ก็โอเคคลิปมันอาจจะยาวนิดนึงเนาะเพราะว่าส่งงานหลายอย่างเนาะส่งทั้งปลายส่งทั้งคอนะครับส่งทั้งการรีวิวเสียงท่อด้วยอะไรเงี้ยก็ขออภัยด้วยที่ อาจจะคลิปมันอาจจะยาวนะครับหรือว่าผมพูดอาจจะติดอ่างพูดอาจจะไม่ชัดพูดเร็วหรือว่าพูดอะไรเงี้ยก็ขออภัยด้วยเนาะก็ใครที่ สนใจนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับก็เข้ามาในเพจ Tsar Bom Racing หรือว่าไม่ เข้ามาไม่ถูกหาไม่เจอก็เม้นไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้เนาะว่าราคาเท่าไหร่หรือว่าอะไรเนาะเดี๋ยวผมมาตอบโอเคครับผมไปละครับ ขอบคุณมากครับ